ระหว่างคลัตช์ก้อน Spark R Spark X Spark Z Spark 115i เทียมนะตัวนี้หนากว่าปกติ 2 มิล โตกว่าปกติ 2 มิล เส้นผ่าศูนย์กลางนี่โตกว่า Spark 115i 2 มิลนะครับ Spark 115i โตกว่า Spark Z ประมาณ 1 มิลนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะไอ้ที่มันโตกว่ามันเอาไปใส่ชามคันนั้นไม่ได้ เพราะว่าชามคันนั้นไม่ได้กลึง ชามตัวนี้ของคันนี้กลึงมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ เราใส่เข้าไป match กันพอดีไม่มีระยะฟรีเลย ไม่มีระยะฟรีใด ๆ ทั้งสิ้นนะ พอเราเอาคลัตช์ Spark Z มาใส่ นี่ไง หลวมเลยทีนี้นะครับ อันนี้ก็ทำคลิปมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากว่าใครไปเจอคลัตช์ก้อนของ Spark 115i นะครับ ที่หนาๆเนี่ยที่หนา 2 มิลที่เส้นผ่าศูนย์กลางโตกว่าปกติ 2 มิลให้ท่านเอาชามไปกลึง มันจะ match กันพอดีเลย เป๊ะ จบหวานเจี๊ยบ